ตัวหัว ขาวๆหน่อยๆ18,000ตัวแม่แม่สาว แม่สาว อันนี้ขายตัวใดขายตัว
ขายตัวอื่นนะเอาไป ถือว่า ถือได้ถือ
โอ้ ตัวนี้18,000เนาะ
คือพ่อเบี้ยแก้วพ่อบ่ให้น้องจัก20 บาทเนี่ย หมาสิไปซื้อเปิดจี้
บ่แม่นจะมาทางบ้านๆบ่ พระราศีบ่
บ่เขาอยู่เป็นข้อเหนือเขานี่
อันนี้ของไผตัวนี้
อันนี้เขาพอเท่านั้น
ตัวนี้18,000นะพอเนาะ
เออตัวนี้18,000
มาขอไทยเนี่ยขอไปบ่ได้ขอใจที่นี่นะเพราะว่ามันเขาลำบากนะ ขี้ตม18,000เด้อตัวนี้
นี่หลาย
18,000 18,000แม่สาวครับเขาหน่อยนึงเกือบ2 ปีนะงัวตัวนี้เนาะ เกือบ2 ปีให้เปียวบึ๊บมีเบอร์ปะใส่เบอร์เบอร์0
084
084
เออ834
834
5305
5305 18,000ครับพี่น้องครับมา ของไอ้แม่ลูกเท่าไหร่ครับ
ขายแล้วครับขายแล้ว
ขายไปไหนไอ้ขาย
ขาย 20,000
20,000กว่าเนาะ
22,000ครับ
ถูกมันงานอยู่เนาะ22,000
งัวลูกแรก
ขายไปแล้วพี่น้อง
ขายแล้ว
ขายไปแล้ว
ขายเวียดนามครับ
เอาเวียดมันเอา เวียดมันซื้อมันก็ซื้อแม่ลูกไปเนาะ โอ้ยแม่ผู้เขาหายังเกาะ
แม่ลูกอยู่นี่
เขาหายังตัวนี้ เวียดหายังตัวนี้
แม่ลูกก็แม่ห้างแม่อ้วนก็หาแม่นี่เดี๋ยวนี้
เขาย่างสิบ่
แม่ผมเรียกเขาออกไปหมด
โอ้
เออ
ไปไปไปพี่น้องครับ คักว่ามึงมาที่นี่ โอ้ยตลาดขั้วยังเป็นขี้ต้มเลยพี่น้อง ตลาดขั้วยังเป็นบวกเลยเลย คุณ เดี๋ยวหาทางออกไปก่อน ขออภัยเด้อพี่น้องนัดนี้ผมบ่สะดวกแห้งเลย
ดำมันว่าเลย
ไปบ่ได้เลยพี่น้องครับ หาหม่องลงก่อนหาหม่อง
กินเราแล้ว
ไปไหนกันพอเนี่ย
แม่ยังที่พ่อซื้อบ่
ซื้อครับ
30,000ครับ
30,000
อยากได้อยากได้อยากได้เด้
อยาก30,000
ครับ
เอามาตัวนี้กล้องคือหลอกตาเราที่นี่ อยาก30,000นะพอเนาะ ตัวบักใหญ่หนึงพี่น้องครับ สายอ่านเป็นเนื้อไปเนาะตัวนี้เนาะ30,000อยาก30,000เบิ่งเปรียบเทียบกับตัวน้อยนี่คนละฝากครับเหี่ยวนี่เนาะ เออ อยาก30,000 30,000 ปาดคัก
สายเนื้อเหรอครับสายเนื้อ
สายเนื้อเนาะ
อยากได้30,000 บาทกันว่า 33,000กับไปหน่อยคือเขาเอา
นี่ เอาแกมาทางอยู่ อยาก30,000ต่อได้ต่อได้มาต่ออยู่
ได้เราไปหน่อย
โอ้บักใหญ่นี่พี่น้องครับ
ได้มาตัวเดียวเนี่ย ได้เราเอาไปก็ไปแล้วเนี่ย
เพิ่นพากันมาลบ
เนื้อธรรมชาติก้อน
อยากได้30,000ตัวบักใหญ่นะพี่น้องครับ เวียดเพิ่นมาให้อยู่ มันเต็มดีนะพอเนาะอ๋อ คนก็จะลงพวกคนงัวก็จะลงพวกงัวเอ้า เดี๋ยวไปไหนสามมัน
โอ้ยซื้อเราประจำ ซื้อทีละ10ไปเศร้าไปก็คือจับจ้ะ
จดแน่ๆเสียเท่าสิขายเท่าไหร่30,000เลข กดเลข3 3 0 0 0 3 300ซื้อเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่
ไปเส้นแล้วเส้นแล้วปีผมก็ไปใจแล้ว
300มันอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวมันมาไหมจะเฝ้าขาย
แล้วซื้อเท่าไหร่หรอวะ
มันบ่กด
ฮะ
มันบ่กดเขากดให้บอกแล้ว
บ่มันบ่หัวเขา30,000หมดมันเขาต้องกดให้เบิ่งเลขตัวใดเอากด300ก็คือ30,000มันก็อย่างนี้ เอาอย่างไร <laughs> บางคนมันก็ฟังหัวหูเรื่องเด้บางคนก็ฟังบ่หูเรื่องเด้ มาเลขโทรศัพท์มาในใส่เนี่ยนะ
มาไหม
มีเบอร์บ่
อะไรครับ
มีเบอร์บ่
064
064
974
974
7487
7487
แมน
บางคนมันอยู่นานมันก็เว้าหูเรื่องเด้
ใช่
บักมาใหม่นี่บ่ฮู้เรื่องดอกให้กด
เงี้ยบ่
ครับ
ไม่ค่ายมันน่าดี
ผู้ใหญ่ค่ายบ้านนาดีเด้อพ่อเอ้ย
ติดต่อ
ผู้ใดอยากได้ครับงัวเนื้อครับ
สายเรื่องก็ได้สายเนื้อก็ได้ครับ
ครับผม เดี๋ยวผมหาหมอง
ตลาดไปแล้ว
หาป้องออกก่อน <laughs> ไปบ่ได้มื้อนี้บ่ได้ถ่ายงัวเด้พี่น้องสิมาถ่ายบักแตงครับนี่ล่ะฝนมันตกมื้อนี้ <laughs> เอ้ยเละแห้งมื้อนี้ฝนตกแห้งมื้อนี้เละแห้ง เอ้าโอ้ยมีวัยรุ่น
Chung đà chúng ta muốn chân nặng không?
วัยรุ่นมีแต่บักรอๆไป
Đưa chú. Đi tôi lại tôi lại. Để em đây.
ไม่ขยันได้ไหมพวกนี้ เอา เดี๋ยวเข้าไปก่อน
อ้าวกันยางเลยเป็นรถเดียว
ปาดรถยังเขาไปได้อยู่พี่น้องครับเบิ่งเด้อ คักว่าประเทศนี้มึงอะรถเขาไปได้อยู่เป็นมีเป็นเศร้า โอ้ยรถเขาไปได้ยาวหอดผุนเลยบิ๊กซี่มัน มาแม่ลูกแม่ลูกบ่ หัวหน้าแม่ลูกบ่ งัวเนื้อเนาะ จังสี่ไรมาได้นี่ยังไงสิ ทั้งสองตัวเลยบ่ ตัวเดียวตัวนี้23,000ตัวนั้นแหละแม่นั่นแหละเฮ้ย แม่ไรปานไหน ซ้ำกันนะโอ้บักไงเลยเว้ย เอาพี่น้องซ้ำนี่เด้อ มันไปแล้ววะทั้งผลเหนือ <laughs> ไปเมื่อไหร่คือเขา เอาหมอนี่ลงเลยเว้ยลงนอนขี้เกลือขี้ต้มเลยเว้ยตัวนี้ เอา เห็นแต่ควายเนาะเห็นงัวลงขี้ต้มมาเท่านี้เอา23,000ตัวละ23,000สองตัวนี่ ถูกกันนะ ไปทางผีกันนะบ่ทีนี้หญ้าก็มีเด้อพี่น้องครับ สนามงัวว่าแม่นสนามบังบุญบั้งไฟพี่น้องครับเนาะ ผมเข้าไปได้เลยบ่เท่านี้มึงนะเอ้า
ดูมันบ่กดดอก
คักว่ามึงบ่เท่านี้
Hôm qua thì kia nó ai mua cả rồi là nó
ว่าบักตามเป็นหยังน่ะ เป็นหยังตามเอางัวขึ้นรถบ่ แม่สาวหลายปานใดเอ้ย ฮะ25,000เด้อ ตัวใหญ่ตัวใหญ่แม่ของตัวบ่บ่แม่น25,000เบิ่งตัวน้อยตัวใหญ่อยู่คู่กันเนี่ย
นะครับรถศรีสะเกษไปจอดข้างนอกให้แน่รถมันเขาน้ำเนี่ยเนี่ย
รถศรีสะเกษเด้อเขาน้ำแนวท่าน25,000 25,000ตัวนี้ก็ลูกแม่ได้นี่ อย่าตำกูเด้อ25,000ครับ25,000เอาเหล็กมาใส่ให้พี่กูเร็วๆ0 061 9 914 3980 25,000ครับพี่น้องเอาย่างไปเอา โอ้หมอนี่มันลุยเบิ่งแล้วเว้ยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเล่นเขาเล่น เอาบักไง ตัวมัน เฮ้ย ตัวบักใหญ่
2 วันยังไง
เอา โอ้ยตัวนี้มันจากไหนเลย
หายแล้วไม่หายนี่30 ไม่หาย หาย là cái nhà buồn lắm rồi หมดเลย Buồn lắm ấy. ยาย
เอาต่อฝ้าวต่อหมู่เพิ่นสิซื้อ
เร็วเร็วเร็วต่อให้เท่าไหร่สุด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  สุดสุดเท่าไหร่
โอ้ยก็ร้องก็92,000 92,000ไม่ลด
โอ้ยห้อง100,000พุ่นเด้อ
ซื้อไม่ได้เลย
ต่อเดี๋ยวมึงพวกมึง สนามวัวแบบบุญไฟพี่น้อง เดี๋ยวไปทางพี่มันเด้อ ลอยกลางรถติดพี่น้องครับ รถมันติดต้องผุนเด้อมัน ลำบากแห้งนะพี่น้องพวกกี่ต้มไม่ลงไปเอาง่ายก็ลงตัวเดียว ของตัวจากตัวนี่ของตัว
3 4
ตัวใดเนี่ยนะ แม่นมาเลยนี่
ครับ
นี่ได้ไปได้ตัวนี้หน่อย
ว่า8500
8,500
ตัวนั้น13,500ตัวนี้23
ตัวนี้23
ครับ
ตัวนั้น
13,500
13,500เอาเบลกันเร็วๆ 0
093
093
399
399
8016
8016มันเลยแห้งใส่มือนี้มันเขาบ่ได้นะ
ขายแล้วนะรถสอง
นี่บ่คันนี้บ่
พูด
โอ้พี่โอ้ นี่ขายเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ ไล่28บ่
ครับบักน้อย9,000
บางน้อย9,000ขายแล้วขายในรถตัวนี้ครับ ห้อยตะไลห้อยตะไลมาเลยพี่น้องขายในรถเลย
ขออภัยลูกค้า
นี่ประมาณนี้ครับรถกำลังเข่าได้พี่น้องมันเข่าอะไรกันหลายแห่งตัวนี้รถติดกันเง่าประดึกบึกบึกเลยมื้อนี้
ภายในสนาม
อารมณ์อรวยกันเด้อพี่น้องครับ
ฝนตกฝนตก
หนักนิดเบาหน่อยก็แบ่งกันเอานะ
ตอนนี้ทางตลาดของเรา
ครับ
กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามันมีปัญหาจากส่วนไหน
อะไรแป๊บ
และก็อยู่ระหว่าง
หนักนิดเบาหน่อยก็อารมณ์อรวยกันเอานะ
นี่จะตื่นไหม
คาดว่า
โดดลงมาหัน
ดำเนินการแก้ไขให้เสร็จสิ้นเพื่อให้มันทันให้พี่น้อง
24 เบา
มีแต่เนื้อเลยมื้อนี้ต่อยเลยมื้อนี้มีแต่เนื้ออ่อยต่อยเลย
ได้ใช้นะครับ
พี่แห้งหลายพี่ พุ่น รถกำลังเขามันก็มีรถผู้เขาผู้ออกครับพี่น้อง เรียกว่าได้ เรื่องได้เล่าอะไรผมมื้อนี้ โอ้ยไปทางไหนต่อมาบัด นี่ขายไปรถแล้วครับพี่น้องควายเนี่ย
ขอทางหน่อยเด้อ
อันนี้ขายที่พ่อเนี่ย
ขายเหรอครับ
นั่นขายไปรถขายมาได้พอตัวนี้
ขาย35,000มีอีกบ่
กด 35,000มีอีกบ่ 35,000
เฮ้ย บ่คักเถอะดอกขายพ่อจ้อง
ขายไปรถ
ไป ไปไป ไป
ขายอีกตัวนึงผมเอา ว่าจะขายแล้วตัวผมมี ได้เงิน500อยู่
โอ้ยมีตัวใหญ่เลยพี่น้องครับ โอ้ย เอา
ผมมีตำหนิดอก
เรียกว่าบางนี้เออคนย่างไหนอยู่บางนี้ไป เขามาเท่านี้พี่น้องเพื่อน
ลูกมันแยกอยู่แล้วนี่
นี่ตัวผู้เหรอ พี่น้องให้ผมทายงัวผู้พ่อได้ตัวผู้ ผู้ได้มาได้นี่
18,000ครับ
เออทั้งบ้านนี่ให้ถามหัวผู้พ่อแล้วครับ ผู้ล่อๆน้อยๆนี่แหละครับ โอ้ย โคสิรุดมาจากมุมนั้นได้ไหม ผมมันตกเอาผู้ล่อๆ18,000ผู้ล่อๆ18,000
กล้องดีไข่ดำ ดีดี
โอ้เป็นฝูงเลยฝูงตัวไหนเนี่ยพ่อเอ้ยซื้อตัวไหน ตัวเท่าไหร่ ตัวละ5,000กว่า <laughs> เอาตัวนี้18,000เสียสมาธิหน่อยหนึงพี่น้องครับเขาไล่ง่วงว่า18,000 18,000เมตร40ได้อยู่เนาะ ได้บ่
ถึงหรอครับ
บ่ถึงเนาะ มึงถ่ายเอาพี่น้องให้ผมถ่ายง่วผู้ผูเด้อพอละตัวหนึ่งงามงามกว่าหมู่แล้วเอาตัวอื่นมันบ่งามผมบ่ถ่ายให้ดอก ตัวนี้คืออยู่นี่เนาะพอพันธุ์นี่เนาะ
ไข่ดี
องศาถ่ายดีครับ กกหาง ตระกูลเคฟนะตระกูลเคฟเนาะ แม่นบ่วะหัวกังๆสิ พริกแดงบ่วะ
สิเมียนไปทางนั้นล่ะ
เนาะ เออหัวลิงกังนี่มันน่ะพริกแดงว่ะ เอาเลขโทรศัพท์มาคุณนะ
0941
0941
688
688
098
เอาไหมเอาไหม
0941
0941
688
688
098
098
ครับ
อายุประมาณ บปีกว่า
น้อยครับ
ปีนิดนึงปีโพ
13 เดือน
นั่นล่ะเห็นบ่เบิ่งเบิ่งง่ายๆตัวน่าจะเป็นลูกพริกแดงพี่น้องครับ เบิ่งหัวมันเด้ อันเคฟมันหัวถือว่าเป็นอันนี้ <laughs> แต่คนเคฟจะเป็นหัวนี่ ตายงัวจะหูหนูเนี่ยงัวเป็นงัวได้ไหนอ่ะพี่น้องครับประมาณ18,000โทรมาพี่น้องครับเดี๋ยวเบอร์เมื่อกี้นะ
เท่าไรขายพ่อ
เอา26,000ลูกไป
เท่าไรพ่อขาย
26,000 25,000ไป หาพนาลูกไปซอยพ่อเนี่ยล่ะเอ้ย
ไอ้ตัวไหนมันเอาตัวไหนมันเอาต่อตัวไหน ตัวนี้ป่ะ
25,000ละ
25,500
3,000ขายป่ะ
พ่อขายที่ลูกขายพ่อขายที่ซอยพ่อนี่ล่ะพ่อเลยไปส่งหัวรถ
โอ้ยว่าเป็นตาสงสารเนาะ
เอา5,000ลูกไป
ซอยซอยซอยสุดๆซอยซอยไป
3,500ขายเอา
เดี๋ยวผมมีรถมานี่ผมมึงบ่ได้ซื้องัวเดี๋ยวมาหลังเนี่ย
เอาสี่เจ็ดสี่ห้าไป เอาไปฮะ
3,500พ่อขายอะไรพ่อขายเลย
สี่ห้าลูก
40,000 4,000ขายเอา
ขายขายเสียเสีย เสียพี่มา เอามันสี่พันน่ะสอง
เออดีแล้วดีแล้วมึงซอยพอสิไปช่วยงวดส่งงวดรถ
ใครอยู่
สิไปส่งงวดรถ
มีน้ำใจไว้ดี
ดีน้ำใจหมอนี่โอ้ยซื้อง่ายเนาะ
เสียง่ายเสียง่าย
บัดหลังมามาเอานี่เด้อ
ยอดยอด
บ่แม่นรถต้องไปส่งงวดรถเต็มร้อยล่ะมึงเห็นบ่นี่20,000เท่าใดมันขายเท่าใด
20,000 24,000
24,500ใช่เนี่ย 24,500โอ้ยแน่นปึกเลย นี่สีมันสื่ออ้วนใหญ่เห็นบ่พี่น้องที่ผมบอกว่าพี่น้อง อ้วนๆใหญ่ๆลึกๆหนาๆที่24,500 บาทปิดกันขายแล้ว แม่มัน
พ่อพ่อพ่อหลงหลัก
ก็บินมันได้แล้ว <laughs> 24,500 กระเป๋าซื้อกับมันอยู่ ตัวนี้18,000ได้พี่น้องเด้อ เลี้ยงใหญ่ไรบ้านเนี่ยวะ เอาของงามเลยเว้ยดิไปพันไหนครับวันนี้ครับ เอาพ่อแม่ลูกลูกแม่แล้วครับ33,000เออมาทางนี้แค่นี้มันบ่มีขี้ตมมาทางนั้นเละเอา33,000เดี๋ยวถ่ายทางนี้กันเด้อ แม่สูงเมตร45กว่า ลูกแรกต่างหากแม่แดงจ้ำเลย เป็นลูกบักไดครับลูกเพิ่นนี่
จ้าครับซื้อมา
เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน
ลูกซึ่งเหรอ
แต่ลูกสวยพี่น้องครับแน่นแน่นดีเด้ ลูกมีชาติตระกูลอยู่ดอกเดี๋ยวนะ ลูกประมาณ3 เดือนเนี่ยบ่คือสิประมาณนั้นเนาะ3 เดือน2 เดือน2 เดือน3 เดือนเนี่ย ลูกน่าจะเป็น68ว่ะ ลูกกำลังเห็นนมแม่ แม่กับลูกแรกได้นี่หุ่นลักษณะเบิ่งแล้วนี่ เดี๋ยวเด้อ อุ้ย <laughs> ตัวราคาไหมเบิ่ง
33,000
33,000ขอเลขโทรศัพท์
082
082
906
906
7231
7231
ขอว่างครับ
ขอว่างเด้อ เอามาเท่านี้บ่
เหมือนราคายังครับ
โอ้เอ้า เอ้า อุ้ยหมอนี่เขาท่ามา พ่อไปเลี้ยงอยู่เอ้าเอ้า โอ้บ่ยานเลยเว้ย โอ้โหคักวะ ของไผตัวนี้มันคือเก่งแต่เหรอ ของเพิ่นเด้อเนาะ ตัวนี้งามอยู่ เดี๋ยวผมสิลงเลี้ยวให้เด้อสิลงเลี้ยวให้มันสิเร็ว พี่น้องถ้าเพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามเด้อ33,000เนี่ยโทรฮอดบ้านงัวอยู่ขอวังนะครับ โอ้ตัวนี้งามว่ะ หมอนี่ก็เก่งกว่านี้หน่อยนี่เนี่ยแม่มันตัวนั้น อุ้ยตัวนี้เดี๋ยวเด้อ ไปยากนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ มันก็น่ามึงตัวนี้ก็น่า <coughs> ง้อไผตัวนี้ครับเนี่ย
เอ้ย
นี่
เอ้ยก็ว่าผมน่ะ
เก่งคักนอ
เก่งคัก
เอาพี่น้องครับผมเห็นแล้วตัวนี้น่าจะเป็นตระกูล K68 ลูก K68 พี่น้องครับ ขาสั่นตั้มปึ้มเขาไส้เฮ้ยนี่ลักษณะเขาไส้
เก่งไปแต่นายบ่ย่านตัวเด้
โอ้โบยานเลยมือนี้มันเล่นรอบไม่ใหญ่นะเอามาทีละรอบมึง เอาลูก K68 แม่มีลูกมาแล้วบ้านเดี๋ยว ตัวที่สองตัวนี้ ตัวที่สองครับตัวนี้ครับเบิ่งเขามันได้พี่น้อง แม่นอ่างบักใหญ่นี่พี่น้องครับมันนี่บังเขามันอยู่ ตัวนี้ลูก K68 ครับ โอ้ตัวนี้ลูกงามเด้อตัวนี้ แต่ว่าเก่งแห้งเมื่อกี้เนาะ
เก่งแล้ว
ห้องเท่าไรไอ้
22,000
22ถึงมาอีกพี่น้องครับ
นี่ละแม่ลูก
แม่มีลูกมาแล้ว2ตัวตัวที่2คือตัวเนี้ย
ก็ปลาทูได้
โอ้หัวแม่ หัวเองบ่คือ
เอ๊ะ
หัวเองบ่คือขายถูกแท้
เอากับว่า
ของ เจ้าเองบ่
แม่น
ซื้อมาถ้าซื้อมามันบ่ได้ราคานี้ได้มันแพงกว่านี้
ไว้ แม่น
แสดงงวดเจ้าเองเอาเบอร์มาโทรศัพท์มา
065
065
341
341
1724
1724ซื้อไว้อนาคตพอพันธุ์ตัวนี้พี่น้อง
ของแท้ตัวนี้
มักแห้งเมื่อกี้นี่ <laughs> เอาไปไก่นมแม่แม่แน่มันหิวนมนะ <laughs> ปล่อยเสือกไปอีกเบิ้งให้มันหิวนมมันหิวนมแม่มัน
ไว้มันตำหมูได้วันผูกอันไว้เตี้ยบ่
นั่น บอกว่าขาดข้ามันไปกินนมแม่นะผมด้วยผม กินทีละลูกไปนมแม่มันดีเนาะ
ลงขายครับ
นั่น
ลงขายนะครับ
ไหนล่ะ
ครับ 4,000ครับ 4,000
ราคาขายเลยลงเยอะ
3,500ไป
1,100ซื้อง่ายๆ1,100 ฮะ
โอ้
ตัวเดียวนี่บ่
1,100
ตัวเดียวนี่บ่ โอ้มันต่ออยู่
ชุด
ชุดกลับไปเลย 3,000
2,500
ไว้ขาดทุน
ตัวเดียวนี่บ่
แม่นแม่สาว
แม่สาว มันเริ่มซื้องัวแม่สาวไปเลี้ยงเลย
ไม่แม่สาวมัน
มันเริ่ม
ตาเนื้อมันกับบุรุษเด้
ฮะ1,500
เอา 3,000ครับ
สุด
สุด 3,000
เต็มที่เท่าไหร่ขายราคา
3,000ล่ะครับ
2,000ใช้จะเอา
ขาย
ห้อง13บักนี่จะมาต่อ12อยู่เด่นสุดๆมันว่า12
สุดเลย2,000นะ2,000ถึง3,000คนละครึ่ง2,500
สุด
บ่ตาค่าไป
สุดสุดสุด สุดสุดเลย2,500เอ้ย3,500 3,500สุดสุด <laughs> ห้องแพงๆแม่เวลามันต่อห้องมันเพื่อมันต่อลงตัวนี้13พี่น้องครับ แม่สาวน้อยสวยๆเม็ด30ไปปลายกว่า13ตัวได้13เที่ยงเนาะ
แม่นเดี๋ยวน้ำมันละ13
ครับ 13เที่ยง
เพิ่นไหน 2,500
บักเบี้ยไหน 12เบอร์เมื่อกี้ครับเบอร์เมื่อกี้สาวหน่อยๆ
เพิ่นไหน 2,500แม่น
เดี๋ยวมันยังทำไมจะฝากไปขายง่วง
บ่ขายได้ขายให้เจ้าโดนเติมเขาไปเสียค่าใบค่าเข่าคอกค่านั่นค่านี่เบิดเด้อนั่น
เจ้าก็จะได้เงินมันอีกกับมาเที่ยง
โอ้
ขายคนในบ้านเฮาดีกว่ามาเรียกมาอีกรอบนึงไงมา
065
065
341
341
1724
1724ฮู้บ่ช่องผมช่องอะไรนี่
จักแล้ว
ช่องโชคดี
บ่
เคยได้ยินมาเคยเห็นอยู่นี่เนาะ นี่แหละช่องโชคดีครับผมมาสิมาประจำอยู่สมปอย
ราคาเดียวกันตัวนี้กับราคาเดียวกันนี่ตัวนี้ก็13,000มองขาย
ตัวนี้เนาะ
ฮะ แม่ลูกบ่ เทิกน้อยบ่แม่นน้ำผมตัว
ใช้ตัวใด
จักแล้วบ่ฮู้น้ำเพิ่น
เถิกแดงๆนะบ่ เขาขาย18,000ผมไปถ่ายมาละ18,000ตอนนั้น ตัวแดงน่ะ18,000โคตรหูจักกันนั่น เอาพี่น้องครับ ต่อกับเวียดม่วนต่อต้องแข็งกับมันเนี่ยอย่าใจอ่อน
ไว้กินอ่อน
ขี้อ่อนมันคมเฮาเลยเด้ต้องเถียงแข็งๆหน่อยนึงไง ผมทายจนหูแนวทางมันไหนหูทางมันเนี่ย
พวกเวียดมันเก่งกว่าไทยหมดเลยไทยอ่อนตัว
ไทยอ่อนตัวอย่างดับบ่ได้ขายเฝ้าขายทางเร็วเลย ไปย่างมา
บ่ขาย
เออทางนี้พอย่างไหนอยู่เว้ย ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวนั้นนะพี่น้องเด้อมันเป็นขาย เออทางหลังบ่เป็นหยังพอได้ย่างได้อยู่เว้ย บ่เละปานใดมื้อนี้งัวเลี้ยงหลายแต่ว่าก็ โอ้ยเฮ็ดบาปมันน้อ เปื้อนขี้ต้มคักเลย เดี๋ยวเนาะ อึ๊บ โอ้ยตัวนี้งามเว้ย เฮ้ย นี่ตัวผู้เว้ยตัวนี้